และก็สำหรับชั้นม .สาม นั้นกระผมได้ใช้หนังสือ Access ทรีนำมาสอนให้นะครับ
ต่อไปนะครับนะคุณครูช่วงนี้ไม่รู้เป็นอะไรเวลาบันทึกคลิปแล้วไม่สบายทุกที มีเสียงไกลไกลบ้างก็ขออภัยนะครับ ต่อไปมาหน้าที่ สิบหก นะครับ หนังสือ Upbeat สี่ ม สี่ นะครับนะ Listen and speaking skill นะครับ ทักษะในการฟังและก็ทักษะในการพูดนะครับ Illegal imports นะครับ คือสินค้านำเข้าที่ผิดกฎหมายนะครับนะ อันนี้ตัว ไอ แอล แอล นะครับนะอาจจะเขียนคล้ายกันนะครับนะไม่ได้ขีดสามขีดนะครับ ก็คือตัว I ตัว I ใหญ่นะครับนะตัว I ใหญ่นะครับ ตัว I ใหญ่อย่างนี้นะครับ และก็ <coughs> ตัวทีนะครับ ไอ แอล นะครับนะถ้าเขียนตัวเล็กนะครับ อย่างนี้นะครับ ไอ แอล นะครับ อ่านว่า ill นะครับ ซึ่งแปลว่าไม่นะครับ แล้วบังเอิญ legal นั้นมันแปลว่ากฎหมายนะครับ ถูกต้องตามกฎหมาย แล้วมันมาเขียนติดกันนะครับนะนะครับ ก็เลยกลายเป็น illegal แบบนี้นะครับ สินค้านำเข้าที่ผิดกฎหมายนะครับ ข้อที่หนึ่งคือ look at this sign ให้ดูสัญลักษณ์ต่อไปนี้นะครับ นี่คือสัญลักษณ์นี้นะครับนะ What items are travelers not allowed ว่า <coughs> ผลิตภัณฑ์ชิ้นไหนนะครับ ที่นักเดินทางนะครับ ไม่ได้รับอนุญาตให้ซื้อหรือให้นำนะครับ ให้นำนะครับนะ to bring into Britain นำเข้าไปสู่ประเทศอังกฤษนะครับนะ Britain ห้ามนำเข้าประเทศอังกฤษนะครับ ความหมายของเครื่องหมายนี้เราก็พอจะทราบอยู่นะครับ นั่นก็คือ passenger in possession of prohibited foods risk up to seven years imprisonment and or a heavy fine แปลว่าผู้โดยสารนะครับผม passenger หรือผู้เดินทางผู้โดยสารผู้โดยสารนะครับนะ traveler ผู้เดินทาง ผู้โดยสารนะครับ ที่โดยสารอยู่นะครับนะ ห้ามนำนะครับ อาหารต้องห้ามนะครับ prohibit food นะครับ food อาหารนะครับนะไม่ใช่ good นะครับถ้า good สินค้า อาหารต้องห้ามนะครับผม risk ซึ่งจะต้อง imprisonment imprisonment แปลว่าโดนโทษจำคุกนะครับนะ เป็นเวลาเจ็ดปีนะครับนะ หรือถ้าไม่จำคุกเจ็ดปีก็ปรับนะครับ ปรับอย่างหนักเลยนะครับนะ heavy fine เนี่ยแปลว่าปรับอย่างหนักนะครับ ก็คือโดนปรับนะครับ หรือไม่ก็โดนจำคุก <coughs> ต่อไปครับ ในภาพนี้นะครับ souvenir นะครับ alert นั่นก็คือของที่ระลึกนะครับนะ souvenir นี่ของของที่ระลึกส่วน alert นั้นแปลว่าเตือนภัยนะครับนะเตือนภัยสำหรับสิ่งของที่ระลึกต่างๆนะครับ Think before you buy นะครับให้คิดก่อนนะครับก่อนที่คุณจะซื้อนะครับมีอะไรบ้างครับของผิดกฎหมายก็ A นะครับเมื่อกี้ลืมแปลตรงนี้นะครับ อี จี นะครับย่อมาจาก Exempli Gratia นะครับเป็นภาษาละตินแปลว่าตัวอย่างเช่น Ivory นะครับ Ivory แปลว่างาช้างนะครับนะงาช้างนี่ของที่ระลึกห้ามซื้อนะครับหรือห้ามนำเข้าสู่ประเทศบริเตนนะครับข้อสอง read these sentences ให้อ่านประโยคต่อไปนี้นะครับผมเหล่านี้นะครับ who might say them ว่าใครอาจจะพูดประโยคเหล่านี้นะครับผม and in what situation และพูดในสถานการณ์ไหนนะครับเช่นพูดว่า can you open your suitcase please แปลว่าอะไรครับแปลว่าคุณสามารถเปิดหรือว่ากรุณาเปิดกระเป๋าเดินทางของคุณให้หน่อยได้ไหมครับต่อไปครับใครเป็นคนพูดครับผมนักเรียนส่วนมากนะครับเป็นเจ้าพนักงานที่สายการบินนะครับที่สนามบินหรือไม่ก็เป็นเจ้าหน้าที่ศุลกากรนะครับก็คือ Custom Officer นั่นเองนะครับ Custom Officer แปลว่าเจ้าหน้าที่ศุลกากรนะครับจะ said this question นะครับจะเป็นการพูดคำถามเหล่านี้ทั้งหมดเลยนะครับเช่น anything to declare นะครับแปลว่ามีอะไรที่จะนำมาแสดงไหมว่าผ่านนะครับศุลกากรได้หรือเปล่านะครับนะ What's this sir สิ่งนี้คืออะไรนะครับท่าน Do you have anything else like this แล้วคุณมีอย่างอื่นที่คล้ายๆแบบนี้ไหม Please come with me หรือว่าเชิญมากับฉันนะครับแล้วไปที่ห้องสอบสวนอะไรก็ว่าไปข้อที่สองนะครับ listen and read นะครับให้ฟังแล้วก็ให้อ่าน What illegal items แล้วก็ให้ดูว่าสิ่งไหนที่เป็นสิ่งผิดกฎหมายนะครับ did the man have ที่ผู้ชายคนนี้มีนะครับนะนั่นก็คือคำตอบนะครับตามประโยคข้างบนนะครับนะอ่าไม่ใช่นะครับต้องฟังบทสนทนาให้เสร็จก่อนโทษทีครับนะถึงจะตอบในบทสนทนานะครับระหว่าง A กับ B นะครับ A นี่เป็นเจ้าหน้าที่ศุลกากรนะครับนะ B เป็นลูกค้าเป็นผู้โดยสารนะครับ passenger ขออภัยครับ A ถามว่า anything to declare นะครับ แปลว่ามีอะไรที่จะเปิดให้ดูไหม หรือว่าอย่างนั้นเป็นงานเป็นคำถามปิดนะครับ ก็อาจจะแปลว่าช่วยกรุณาเปิดกระเป๋าให้ดูหน่อยประมาณนั้นก็ได้นะครับนะ ไม่จำเป็นต้องแปลตรงๆว่ามีอะไรให้ให้ดูหรือเปล่านะครับคำว่าให้ดูในที่นี้คือตรวจสอบนะครับนะเปิดเผยให้เห็นแจ้งนะครับก่อนนะคำว่า declare นะครับนะ ไม่ใช่ดูเฉยๆนะครับ ผู้โดยสารก็บอกว่า no นะครับ I don't think so นะครับ แปลว่าไม่นะครับ ผมไม่มีอะไรให้ดูพนักงานส่วนด่านศุลกากรบอกว่า I see โอเคครับงั้นก็ฉันเข้าใจนะครับคำว่า I see เนี่ยฉันเข้าใจ Can you open your suitcase please? แต่ว่านะครับกรุณาเปิดกระเป๋าเดินทางของคุณหน่อยได้ไหมครับนะครับผู้โดยสารบอกว่า yes of course ได้เลยครับได้เลยค่ะ แต่ที่ด่านศุลกากรเลยถามว่า what's this sir? แล้วสิ่งนี้คืออะไรครับท่าน ผู้โดยสารก็เลยบอกว่า it's an ivory chess set มันเป็นหมากรุกนะครับที่ทำด้วยงาช้าง มันเป็นชุดของหมากรุก It's a gift for my uncle นะครับ มันเป็นของขวัญนะครับที่ฉันจะซื้อไปฝากคุณลุง เจ้าหน้าที่ด่านศุลกากรเลยบอกว่า Don't you know it's illegal to bring products made of ivory into Britain? คุณรู้หรือเปล่านะครับว่าการนำเอางาช้างผลิตภัณฑ์จากงาช้างนะครับนะนำเข้าสู่ประเทศอังกฤษนั้นมันเป็นเรื่องผิดกฎหมายนะครับ มันเป็นสิ่งผิดกฎหมายนะครับ คุณทราบหรือเปล่า B ก็เลยผู้โดยสารบอกว่า no I didn't know that ไม่หรอกครับนะผมไม่ทราบเลยนะครับผม เจ้าที่ด่านศุลกากรก็เลยบอกว่า it's against the law มันผิดกฎหมายนะครับนะ against the law to bring any products made from endangered animals into the country ในการที่จะนำผลิตภัณฑ์นะครับที่ทำมาจากจากสัตว์ที่ใกล้จะสูญพันธุ์นะครับนะนำเข้าสู่ประเทศอังกฤษนะครับนะเป็นการผิดกฎหมาย Do you have anything else like this? และคุณยังมีอย่างอื่นที่คล้ายๆกับหมากรุกงาช้างนี้หรือเปล่า B นะครับลูกค้าก็เลยเลยอุทานมาเออนะครับ ประมาณนั้นเออเอออยู่นิดหนึ่งก็บอก yes ฉันมีนะครับ I bought a snake skin belt for my daughter and a crocodile skin purse for my mother. ฉันได้ซื้อนะครับผม เข็มขัดที่ทำด้วยหนังงูนะครับนะแล้วก็พาไปให้ลูกสาวนะครับนะแล้วก็ฉันได้ซื้อ กระเป๋าสตังค์นะครับ ที่ทำด้วยหนังจระเข้เพื่อนำไปฝากคุณแม่นะครับ เจ้าหน้าที่ด่านศุลกากรก็เลยว่า I see โอเค งั้นฉันเข้าใจแล้วฉันเห็นด้วยนะครับ Please come with me, sir. กรุณาตามฉันมานะครับ เดี๋ยวไปที่ห้องสืบสวนสอบสวน หรือไปคุยกันในห้องอทำงานของเจ้าหน้าที่ด่านศุลกากรกันนะครับนะ ต้องมีเรื่องคุยอีกเยอะประมาณนั้นนะครับ ดังนั้นพอเขาถามว่า listen and read นะครับ เมื่อเราฟังและเราอ่านแล้วนะครับ ปกติมีคลิปเสียงนะครับ แต่คุณครูไม่ได้นำมาเปิด What illegal item did the man have นะครับ ผู้ชายคนนี้นะครับ มีสิ่งผิดกฎหมายอะไรบ้างคำตอบก็คือว่า the ivory chess set นะครับ ก็คือหมากรุกที่ทำด้วยงาช้างหนึ่งชุด แล้วก็ a crocodile skin purse นะครับกระเป๋าสตางค์ที่ทำด้วยหนังจระเข้และก็ and snake skin belt และก็เข็มขัดที่ทำด้วยหนังงูนะครับ <coughs> ขออภัยครับ ต่อไปนะครับผมนั่นก็คือข้อที่สามนะครับให้นักเรียน in pairs นะครับ ก็คือจับคู่กันนะครับ ให้ guess what happened next ให้เดาว่าเหตุการณ์ต่อไปนะครับ ที่เจ้าหน้าที่ด่านศุลกากรนำผู้โดยสารท่านหนึ่งเข้าไปในห้องทำงานนะครับ เหตุการณ์อะไรจะเกิดขึ้นต่อไป ให้ listen to the rest dialogue and check นะครับ แล้วก็ให้ฟังบทสนทนาต่อไปนะครับ แล้วก็ตรวจสอบคำตอบก็คือว่า I think the man will go to prison. ฉันคิดว่านะครับ ผู้ชายคนนั้นน่าจะถูกนำไปจำคุกเลยนะครับนะ The officer wants him to fill out a report. เจ้าพนักงานนะครับเจ้าหน้าที่ด่านศุลกากรนะครับ ต้องการที่จะให้เขานั้นเขียนนะครับนะเขียนบันทึกนะครับ She takes the illegal items and give the man a leaflet to read. She ในที่นี้คือน่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ด่านศุลกากรเป็นผู้หญิงนะครับนะได้ take the illegal items นะครับได้นำผลิตภัณฑ์ที่ผิดกฎหมายเหล่านั้นนะครับ และ give the man a leaflet to read แล้วก็นำเอา leaflet หรือว่าระเบียบการอะไรต่างๆ มาให้กับผู้ชายคนนั้นอ่านนะครับ ต่อไปนะครับหัวข้อที่ สี่ คือ portfolio นะครับ สะสมเป็นผลงานของนักเรียนนะครับ คือให้นักเรียน imagine you are at customs ให้สมมุติเหตุการณ์จินตนาการขึ้นมาว่าถ้าเกิดคุณอยู่ที่ด่านศุลกากรนะครับ coming back from a holiday คุณกลับมาจากไปเที่ยววันหยุดระยะยาวนะครับให้นักเรียนจับคู่กับเพื่อน take role and act out นะครับ ให้ทำหน้าที่แสดงบทสนทนานะครับ a dialogue between yourself and the custom officer ระหว่างตัวคุณเองและก็เจ้าพนักงานด่านศุลกากรนะครับผมแล้วก็ record your dialogue ให้บันทึกบทสนทนาของคุณเอาไว้ ตัวอย่างก็คือนะครับ นักเรียน A บอกว่า anything to declare นะครับ มีอะไรให้ตรวจสอบไหมครับ I don't think so ฉันไม่มีอะไรให้ตรวจสอบ Well, do you have any food products นะครับ คุณมีอ่าต่อไปครับ <coughs> ผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับเรื่องอาหารหรือเปล่านะครับ ได้ซื้อผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับอาหารมาบ้างหรือเปล่านะครับนะ B บอกว่า no ไม่ได้ซื้ออะไรเลยนะครับ แล้ว A ก็ถามว่า any products made from endangered animals และมีผลิตภัณฑ์อะไรที่มาจากสัตว์ที่ใกล้จะสูญพันธุ์บ้างหรือเปล่า B ก็เลยว่า endangered animals อ๋อ สัตว์ที่ใกล้จะสูญพันธุ์เหรอ No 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 ไม่มี I'm sure I don't ฉันมั่นใจเลยว่าฉันไม่มีแน่นอน A ก็เลยว่า I see โอเค ฉันเห็นด้วยนะครับ ดังนั้น can you open your suitcase anyway please อย่างไรก็ตามนะครับ ไหนกรุณาโปรดกับเปิดกระเป๋าเดินทางของคุณให้ผมดูหน่อยนะครับ B ก็เลยโอ้ yes of course ได้เลยครับผม Let's see no problem here thank you very much แล้วก็ A บอกว่าโอเคถ้างั้นก็ไม่เป็นไรนะครับนะไม่มีปัญหาอะไรขอขอบคุณมาก ๆ เลย B ก็เลยว่า Can I go now แล้วฉันไปตอนนี้ได้เลยไหมครับนะฉันขอตัวไปได้เลยไหมครับ A ก็เลยว่า certainly madam นะครับ ได้เลยครับคุณนาย คุณนายก็เลยพูดว่า goodbye ประมาณนี้นะครับ นี่คือบทสนทนา ต่อไปเรามาเรียนรู้นะครับเกี่ยวกับการออกเสียงนะครับ intonation นะครับนะการออกเสียงสูงต่ำนะครับ โดยให้ฟังคำออกเสียงเหล่านี้นะครับนะคำอุทานที่เป็นไปในแง่บวกนะครับ positive แล้วก็คำอุทานที่เป็นไปในแง่ลบนะครับมาฟังคลิปเสียงเลยดีกว่าครับผม
Exercise five, page twenty-six. Wow! At last! How fantastic! How wonderful! That's great news! Really? Well done! Way to go! How terrible! What a shame! That's shocking! That's awful! That's too bad. Oh no!
โอเคนะครับนะจบแล้วนะครับนะเอามาแปลสดๆนะครับ ว้าวไม่ต้องแปลนะครับนะ <laughs> อ้าวยังไม่จบนะครับอ้าว at last นะครับนะแปลว่าในที่สุดแล้วนะครับนะ at last ในที่สุดแล้วหรือว่าจบสิ้นไปแล้วนะครับนะ how fantastic นะครับมันเป็นอะไรที่ดีเหลือเกินนะครับเป็นอะไรที่ช่างวิเศษเช่นนั้น how wonderful นะครับเป็นอะไรที่ช่างมหัศจรรย์เหลือเกิน that's great เป็นสิ่งที่ดีเหลือเกินนะครับนะเป็นข่าวดีเหลือเกินนะครับถ้าวงเล็บเกี่ยวกับข่าว really จริงๆหรือนะครับ well done โอ้ทำดีที่สุดแล้วนะครับ way to go นะครับนี่คือหนทางที่อาจจะเป็นไปได้นะครับนะเป็นไปใน positive ในแง่ positive แต่ถ้าเป็นไปในแง่ลบนะครับก็คือ how terrible โอ้มันแย่อะไรขนาดนั้น what a shame นะครับมันเป็นสิ่งที่น่าอายเหลือเกินนะครับนะเป็นสิ่งที่น่าตำหนิติเตียนเหลือเกิน That's shocking โอ้นั่นทำให้ช็อกเหลือเกิน That's awful โอ้อะไรย่ำแย่ขนาดนั้นนะครับ That's too bad โอ้เป็นอะไรที่เลวร้ายเหลือเกินนะครับโอ้ no โอ้ไม่นะไปเช่นนั้นไม่ได้นะครับประมาณนี้นะครับผมและแล้วก็จบหน้าที่ยี่สิบหก
ฟังดูแล้วเข้าชม ช่วยระดมแชร์ก็ขอขอบคุณ ด้วยความตั้งใจที่ครูมอบให้ท่านก็การุณ ช่วยอุดช่วยหนุนให้ช่องกับผมครูอภินันท์ต้องขอขอบคุณ